ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ภายใต้การนำของนางวนิดาพิมพ์อุบล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน มีดังนี้ สรุปงบประมาณการเบิกจ่ายประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 คิดเป็น 91.82% วันที่ 2 กรกฎาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน รับการนิเทศ ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สู่การปฏิบัติของสถานศึกษา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน วันที่ 3 กรกฎาคม สกร.ระดับอำเภอดอนจาน ร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา และประชุมประจำเดือนมิถุนายนครั้งที่ 6 2568 ณ ห้องประชุมบูรพา วันที่ 7 กรกฎาคม สกร.ระดับอำเภอดอนจาน จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพ ชีวิตผู้สูงอายุสูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่อำเภอดอนจาน ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน วันที่ 8 กรกฎาคม สกร.ระดับอำเภอดอนจาน จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการเพิ่มประสิทธิภาพบริหารจัดการขยะมูลฝอย ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดอนจาน วันที่ 9 กรกฎาคม สกร.ระดับอำเภอดอนจาน จัดกิจกรรมโครงการหลักสูตร กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลดอนจาน และศูนย์การเรียนรู้ของนายวิจักรแดนนารัตน์ ตำบลดอนจาน วันที่ 14 กรกฎาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมถวายเทียนเข้าพรรษา ณ วัดพุทธสถานหลวงปู่ใหญ่ ตำบลดอนจาน วันที่ 14 กรกฎาคม สกร.ระดับอำเภอดอนจาน ร่วมประชุมย่อย ติดตามผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ณ ห้องประชุมย่อย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน วันที่ 16 กรกฎาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน มอบหมายให้นางกาญจนาปรีจำรัด ครูชำนาญการ และนางสาวพวงแก้วภูแล่นคู่ ตำแหน่งครู ร่วมเป็นเกียรติ โครงการฝึกอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ ณ หอประชุมอำเภอดอนจาน และนางวนิดาพิมพ์อุบล ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอดอนจาน มอบหมายให้นางสาวพวงแก้วภูแล่นคู่ เข้าร่วมประชุมเครดิตแบงก์ฟอรัมครั้งที่ 3 ในหัวข้อ แนวทางการดำเนินงานธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัด และระดับสถานศึกษา ผ่านการถ่ายทอดสด Facebook Live Thailand วันที่ 17 ถึงวันที่ 23 กรกฎาคม นางวนิดาพิมพ์อุบล ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน เข้าร่วมโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้อำนวยการสถานศึกษาระยะที่ 1 เพื่อพัฒนากายพัฒนาจิตอบรมตามมาตรฐานและการประกันคุณภาพสถานศึกษา และเสริมสร้างวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ณ โรงแรมอินทานรีสอร์ทจังหวัดนครนายก วันที่ 22 กรกฎาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน มอบหมายให้นางกาญจนาปรีจำรัดครูชำนาญการ นางสาวพวงแก้วภูแล่นคู่ ครูคศ1และนางสาวระดาวันอาสาพนม ครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอดอนจาน สนับสนุนการให้ความรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ด้านการแนะแนว การศึกษา และด้านทักษะอาชีพ ให้กับผู้เข้ารับการบำบัด ในโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ วัดวิเศษชัยศรี บ้านหนองแคน หมู่ที่ 1 ตำบลดอนจาน วันที่ 24 กรกฎาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน มอบนางกาญจนาปรีจำรัดครูชำนาญการเข้าร่วมประชุมหารือการดำเนินโครงการประเพณีบุญคูณลาน ของดีเมืองดอนจาน ขนข้าวขึ้นเล้ากินหลามปลาอ่างห้วยแกง เพื่อเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานณห้องประชุมดอกจาน วันที่ 25 กรกฎาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดอนจาน ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ในพื้นที่สกรระดับตำบลทั้ง 5 แห่ง และได้รับการนิเทศติดตามสนามสอบจากคณะนิเทศสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ นางวนิดาพิมพ์อุบล ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนจาน ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อแสดงพลังความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ในการจัดทำความดีด้วยหัวใจ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ และมอบหมายให้คณะครูนักศึกษาสกรระดับอำเภอดอนจาน ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อแสดงพลังความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศลแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เพื่อส่งเสริมจิตสำนึกสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 5 แห่ง วันที่ 28 กรกฎาคม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม โดยมีกิจกรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ ที่ว่าการอำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนจาน ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ